ชาวเน็ตติดแฮชแท็กเดือดแต้วณฐพรไม่ปลื้มเปลี่ยนไปเป็นคนละคน กะว่าจะโพสต์รูปเที่ยวทะเลสวยๆซะหน่อยแต่ดราม่าก็มาลงที่เจ้าแม่นาคีอีกแล้วคราวนี้มาในเรื่องชุดที่เจ้าแม่ใส่ไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนว่าแหวกเกินไปบ้างโชว์เกินไปบ้างขัดกับลุคสาวหวานสาวเรียบร้อยที่ผ่านมาชาวเน็ตนั้นก็ถกเถียงกันเสียงแตกแบ่งกันเป็นหลายฝ่ายจนแฮชแท็กขึ้นอันดับในโลกออนไลน์เลยทีเดียวสาวแต้วณฐพรนั้นโดนดราม่าถล่มจากชาวเน็ตอีกแล้วจ้าหลังจากสาวแต้วนั้นไปเที่ยวทะเลภูเก็ตกับแก๊งเพื่อนสาวต่างคนก็ต่างลงรูปกันวนไปสาวแต้วก็ลงบ้างแต่กลับโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักโดยชาวเน็ต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวันพีซสีขาวเรื่องรักครั้งใหม่อย่างไฮโซณัย เราไปแอบส่องความคิดเห็นของชาวเน็ตกันดีกว่าครับว่ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ไปดูกลุ่มแรกครับที่ว่าแต้วนั้นแต่งกายไม่เหมาะสมไม่ควร ซึ่งชาวเน็ตนั้นครับรับไม่ได้เหมือนกันกับการเปลี่ยนไปเป็นคนละคน และขัดกับลุคที่ตนเห็นมาตลอดจนบางคนนั้นขอเลิกติดตามกันไปเลยบางส่วนนั้นก็ชมว่าสวยน่ารักดีสมกับที่ออกกำลังกายอย่างหนัก ทั้งตอบกลับชาวเน็ตที่เข้ามาแซะแต้วว่าไปทะเลจะให้ไปใส่ชุดไทยเหรอ แล้วก็มีบางส่วนก็ไม่เข้าใจชาวเน็ตที่ว่าสาวแต้วทำมันผิดอะไรแต่เรื่องที่ชาวเน็ตพูดถึงกันมากที่สุดในแฮชแท็กแต้วณฐพรตอนนี้เลยเป็นเรื่องที่สาวแต้วนั้นเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ซึ่งต่างกันกับนางเอกคนเดิมที่ตนรู้จัก ทั้งยัง move on จากรักครั้งเก่าอย่างรวดเร็วเกินไป และกับรักครั้งใหม่ที่ชาวเน็ตนั้นต่างไม่อินแถมยังบอกว่าเพราะไฮโซณัยนั้นสาวแต้วเลยแซ่บขึ้น จนเกิดการโต้เถียงกันอย่างเมามันในแฮชแท็กนี้ เรียกได้ว่าไม่ว่าสาวแต้วนั้นครับจะก้าวไปทางไหนทำอะไรตอนนี้ก็มีแต่ดราม่าทั้งนั้นส่วนชาวเน็ตก็ทำงานแบบไม่หยุดพักขยันวิจารณ์กันเสียเหลือเกินเผาๆกันบ้างเด้อแต้วอยากพักจ้า อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ